โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชนในจังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้ปลอดภัยในสังคมดิจิตอล Cyber Vaccine ตำรวจภูธรภาค สาม โดยพลตำรวจโทพฤทธิพงศ์ประยูรสิริ ตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ โดยพลตำรวจตรีสุจริตป่านเล็ก สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ โดยพันตำรวจเอกสุทธินันท์คงแช่มดี มอบหมายให้ครู Cyber Vaccine สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ได้ร่วมกันจัดอบรมโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้แก่เยาวชนในจังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้ปลอดภัยในสังคมดิจิตอล Cyber Vaccine เวลา แปด นาฬิกา ผู้เข้าอบรมเริ่มลงทะเบียนและสแกน คิว อาร์ Code พิธีเปิดโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชนในจังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้ปลอดภัยในสังคมดิจิตอล Cyber Vaccine โดยว่าที่ร้อยเอกพงษ์อรัญสุพล รองผู้อำนวยการโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล เป็นประธานในพิธี
ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอนชัยภูมิ
วิวัฒนาการของอาชญากรรม สื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดีย ภัยออนไลน์และวิธีป้องกันสำหรับเด็กและเยาวชน Artificial Intelligence เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยี สถิติคดีอาชญากรรมเทคโนโลยีในปัจจุบัน กลโกงที่มิจฉาชีพนำมาใช้หลอกลวง เช่น หลอกลวงซื้อขายสินค้าและบริการ หลอกลวงเป็นบุคคลอื่นเพื่อให้โอนเงินหรือยืมเงิน หลอกลวงให้รักแล้วโอนเงินหรือลงทุน Romance Scam Hybrid Scam หลอกลวงให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่น ๆ หลอกลวงให้กู้เงิน Call Center หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ หลอกให้ติดตั้งโปรแกรมควบคุมระบบ การหลอกถ่ายคลิปอนาจาร การพนันออนไลน์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอื่น ๆ ตัวอย่างเพจปลอมและวิธีตรวจสอบ กฎหมายและจริยธรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ แนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี